สบายดีพี่น้องคอยนี่แหละจิโก้จิโก้เด้อนี่จิโก้เด้อมันจิป้อมพี่น้องเอ้จิโก้จิโก้อันนี้เด้อพี่น้องเด้อจิโก้เด้อบานคอยเอว่าจิโก้อันนี้นะเลยจิโก,นก้น่อยมาเลาะกินแมงวันแมงวันแมงวันพี่น้องเอ้ติดตามบึงนักล่าของเรานักล่าของเฮามันจะไปล่าแล้วนี่ ฮัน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 จิโกจิโกนี่เด้อพี่น้องเอ้ยจิโกนี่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 จิโกนมาล่าแมงวันนี่จิโกมาล่าแมงวันมาล่าแมงวัน,วนบัตเตอร์ายจิโกจิโกสร้างคิดว่ายังได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ได้แตวจิโกนี่จิโก้น้อยนี่นะ นี่คนปานตุแลนมาแล้วเว้ยตัวจิโกะอันนี้นะพี่น้องเขาผู้ใดเคยได้ยินแต่อซื่อเราเห็นโตเป็นๆนะอันนี้แหละนี่แหละจิโกะนะนี่นะจิโกะเด้ออันนี้เด้จิโกะเด้อน,นี่เดี๋ยวมันจะใช้ความสามารกรรมจัดแมลงวัน พี่น้องเอ้ยแรปนั่นเรียบร้อยหัมนยำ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 ไวอร่อยจังเลยแซ่บศษเศษเศษนั่นไงตัวจิโก้ตัวจิโกะข่อยแมนจิโก้เด้อข่อยแมนจิโก้เด้อข่อยบบแมนจิปอมพี่น้องเอ้ยตัวจิโกะ นักล่าแมงแมงไม้นักล่าได้นี่กินมแมลงเป็นอาหารจีโก้โมเมนจีเจียมได้นี่จีโกไ้ได้ไงนั่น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 เกียมมาอีกตัวหนึ่งนั่นนั่นเห็นบอสอยู่บนคูอเมือ จิโกจิไส้ขวมสามารถเฉพาะตัวงับมะเรงวันไปเลยเอยเอๆๆพี่นออ้องเออเบิ้ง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 อันเช็ดจังไรมันเนี้ยเช็ดจังไรมันเนี้มาลุ้นน่วกันมาลุน้นน่วกันพีนน่น้องมาลุ้นน่วกันเลยโตจิโกโตจิโกมันมาทายฮะเป็นนางเป็นนางแบบงับน่านเรียบร้อยอันสองโตแล้ว ได้กินสองโตแล้วพี่น้องหันหันหันตัวหนึ่งหันหันเขาจะได้กินบ่เางับนั่นแน่เรียบร้อยสามแล้วสามแล้วได้กินสามโตแล้วแมนบอเห็นบอสผได้เห็นแน่จีโก้เด้อนี่เดี๋ยวจีโก้อันนี้แหละจีโก้พี่น้องเอ้ยใครบ่เคยเห็นจีโก้มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องพี่น้อง จิโก้ได้ว่ามันจีปลอมไปขัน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 หลังขันหลังขันคางโอ้ยแมงวันไปใส่เบิดแล้ววะมาขัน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 โอ้จิโก้โมนี่มาเป็นมาเป็นนายแบบให้ไป ใายให้อันพลังคนบดดันหูจิโกนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว,ลวออกหาล่ะหาล่ะหาล่ะ,ละจิโกหาล่ะหาล,ะหาละา่ะแมลงวันแมงวันแมงวันวายลินกล้องหทเด้เจ้านี่เนาะจะมันบบมักกล้องปันไดเนาะแรีนหาแต่กล้องเนาะ จ,โโจิโกเอ้ยโตจิโก้เป็นๆด้อพี่น้องนี่มาเข้ากล้องเลยนะนี่มันยากเข้ากล้องนะนั่นโตจิโก,โกเ้เป็นๆเลยมาเข้ากล้องนำ้ำพี่น้องเฮาเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาอัน,น ยืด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 เอ้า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 ขันขันขันเอ้าเอาเอา้เอาเห็นเข้ามาหาเอา้เอาไปว่าห่อนี่กัสซิล่าไปก่อนเด้อจิโก้สิคอแล้วตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบายบายไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ยไปก่อนแล้วบายบาย